สวัสดีครับ ทวี ศรีมูล ผมอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีบ้านพ่อตาครับนะ เป็นวันที่ สองที่สามแล้ว วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยววันนี้ผมก็จะ หรือว่าเช้านี้ผมก็จะมารายงานวิถีชุมชน ของบ้านเรานะ ว่าเป็นอย่างไรตื่นเช้ามา ผมจากบ้านไปสิบกว่าปี ไม่ได้ ลิ้มรส บรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านเราแบบนี้นานมากครับนะไปอยู่ที่ในเมืองก็อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตภาคใต้ของเรา ไปทำมาหากินอยู่ที่นู่น แต่พอกลับมา ก็ได้มาสัมผัสบรรยากาศเก่าๆนะ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะ พาไปชมท้องไร่ท้องนาของ วิถีชุมชนหมู่บ้านของเราแห่งนี้ครับ ด้านหน้าของผมจะเป็นทิศตะวันออกนะตอนนี้จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นสีแดงๆตัดกับ ต้นไม้นะ ชุมชนของเราครับเดี๋ยวผมให้ชม อากาศดีมากเลยครับ โล่ง หายใจโล่งมาก โอ้ย เมื่อวานนี้ผมกับลูกสาวนะก็ได้มา เอาอะไรกุจีกุจี ก็ได้ไป ไม่ได้มากเท่าไหร่ ก็ลองดูเขี่ยๆลองดู วันนี้ก็จะ นำไปทำอาหารทำ แกงใส่ หน่อไม้ดอง ก็น่าอร่อยดี ไปเดี๋ยวผมจะพาไปชมเตาถ่าน ครับ ครับหลังจากที่มีปัญหาเรื่องระบบเสียงผมก็จะตัดภาพมาที่เดี๋ยวผมมาพากย์สดในคลิปก็แล้วกันครับนะเนี่ย อันนี้คือเตา ที่เผาถ่านกันสำหรับหมู่บ้านนี้ก็เห็นกันเกือบทุกบ้านแหละครับ ครับหลังจากที่เดินผ่านมาอีก บ้านหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านอ่าวครับนะ ก็จะเห็นเตาแบบเดียวกันอีกแล้วครับนี่เห็นไหมนะครับเนี่ยที่นี่เขาก็ใช้กันแบบนี้ครับนี่ง่ายๆครับเดี๋ยวระบบกลไกก็อย่างที่ผมบอกเดี๋ยวถ้าเกิดเตาของพ่อตาของผมนะ ถ้าได้เปิดถ่านก็จะรีวิวให้ชมอีกรอบนึงนี่ครับนี่เตานะใช้กันเกือบทุกบ้านครับ เดี๋ยวนี้เขาหันมาใช้เตาแบบนี้กันแล้วครับนะ <laughs> เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น <laughs> เจอเจ้าถิ่น อู้เอาเขาปิดเสียงเพลงละ ก็เป็นเสียงของ ท่านผู้ใหญ่บ้านนะถ้าเดาไม่ผิดครับนะ ก็จะ พูดคุยกันกับ หรือว่า กระจายข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับ หมู่บ้านของเรา ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ มาเร็วมานี่มา มามา มามามา เอามา อันนี้มา มาเร็วมานี่มามาขาวมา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  มาเป็นเพื่อนกันมาเร็ว สงสัยครับเพราะว่า เขา เป็นสัตว์อะนะ เนี่ยไปแล้ว ไม่ดุครับ ไม่ดุ มาที่นี่ผมก็ระมัดระวังครับนะเผื่อไป โดนเจ้าตัวที่ เคยกัด คนแปลกหน้าเข้ามาก็ระมัดระวังครับ แต่ ตัวนี้ก็คงใจดี ไปละ ไปละ โอ้แมลงเยอะครับที่อะไรอ่ะ ตามบ้านเรานะเวลาเราเดินออกไป ทุ่งนาเราเนี่ย ก็จะมา เต็มหัวไปหมดเลย <laughs> แต่ว่าไม่ไม่กัดครับนะก็มา ตอมเฉยๆสงสัยนึกว่าเราเป็นวัวเป็นควายมั้ง <laughs> เสียงตามสายที่ท่านผู้ใหญ่นะประกาศอยู่ เนี่ย ที่ได้ยินอยู่เนี่ยก็คือ มี ผู้เฒ่าผู้แก่ของเรานะ ท่านหนึ่งได้เสียชีวิตลง แต่ที่นี่จะมีกฎระเบียบ หรือว่ามีกฎบ้านอยู่อย่างหนึ่งก็คือ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ตัวนี้ไม่สนใจเรา <laughs> ระวังครับมา มาเยอะมาก มาอีกแล้วไปนู่น ไปนู่นไปนู่นไปนู่น เยอะ อ่ะนะ คือต่อเลย คืออย่างนี้ บ้านเราเนี่ยถ้าเกิดเราจะทำงานอะไรนะเราต้องหยุดเสียก่อน จนกว่า จะนำร่างของผู้ที่ไร้วิญญาณเนี่ยไปฌาปนกิจ เราถึงจะทำงานต่อได้ ห้ามทำเสียงดัง หรือแม้แต่ จะทำอะไรก็ได้ครับนะ ให้หยุด ก็เป็นกฎเป็นระเบียบเป็นฮีต เป็นประเพณี สืบต่อกันมานะ ผมก็ พอรู้ๆเมื่อวานนี้ผมวางแผนไว้ว่า มีเวลา เวลาผมก็จะมา สั่ง ลวดหนาม ล้อมรั้วที่ สวนเนี่ยที่ของผมซื้อไว้นานแล้วแหละ หลายปีมากครับ นะเนี่ย ก็ล้อมรั้ว ก็ต้องยกเลิกไป ก็ว่าจะสั่งดินมาลงอีก ให้มันสูงขึ้นเพราะว่าที่ตรงเนี้ยมันต่ำ ก็จะสั่งดินมาลง เห็นไหมเนี่ย มันต่ำครับก็จะสั่งมาลงแต่ว่าก็ต้องยกเลิกไปเพราะว่า ก็อย่างที่ผมบอกว่า ทำอะไรไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ่อน้ำ ที่ซื้อไว้ครับ ถ้าผมได้มา อยู่ที่นี่นะผมคิดไว้ว่าผมจะมา สร้างบ้านดินอยู่ที่นี่ นะเนี่ย บริเวณบ้าน ที่ดินพื้นนี้สร้างบ้านดิน แล้วก็จะมาทำโรงเตา ผมดีใจอยู่ อย่างหนึ่ง ที่ผมซื้อที่ผืนนี้ก็คือ จะมีบ่อน้ำเล็กๆหนึ่งบ่อ อยู่ตรงนี้ นะเดี๋ยวผมจะพาไปชม ซึ่ง บ่อน้ำแห่งนี้ จะไม่เหือดแห้งเลยในฤดูแล้งน้ำจะเยอะมากครับ นะ น้ำจะอยู่แบบนี้ เป็นบ่อน้ำที่ ดีมากๆแล้วผมก็รักมากครับนะเนี่ย เห็นไหม จะอยู่ในระดับนี้เลยบ่อน้ำบ่อนี้นะ เนี่ย เห็นไหม นี่ มีต้นไผ่ด้วย สงสัย แม่ แม่ยายครับมาปลูกไว้ เนี่ยก็พอได้ กินหน่อหรือว่าพอได้เอาไว้ใช้งานครับ ก็แล้วแต่ท่านนะจะปลูกอะไรก็ปลูกแล้วแต่ ต้นไผ่ แล้วก็มีกล้วย เมื่อก่อนผมเคยเอา ต้นมะขามเปรี้ยวนะมาลงมะขาม ฝักดาบก็เรียกนะมาลงก็ตายหมดเลย ไม่มี ไม่ได้มาดูแลไม่ได้รดน้ำ กับ สำหรับคลิปนี้ก็จะ ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวค่อยมาเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวก็จะ รายงาน อีกว่าเป็นอย่างไร เกี่ยวกับ เตาถ่านที่นี่ทำกันอย่างไร เช้านี้เราก็ เจอเจอกันนิดๆหน่อยๆ อุ๊ย มีกระรอกด้วยเหรอ เดี๋ยวนะผมให้ชม กระแตไหมกระแตกระแตครับไม่ใช่กระรอก ดูดู นะครับ อย่าเพิ่งปิดคลิปเลย เดี๋ยวภาพ นู่นเห็นไหมเห็นไหม ฮะ ไปละ นั่นนั่นนั่น ไปนู้นเห็นไหม อ่า เป็นกระแต